นี่ทางด้านฟ้าสีทองรับจ้องทางด้านบอลคนครับ นะ กรรมการ เรียกนักมวยทั้งคู่กลางเวที รูปร่างสันทัดพอฟัดพอเหวี่ยงกันเลยทีเดียวครับนะ รูปร่างสันทัดเนี่ยพอฟัดพอเหวี่ยงกันนะครับเป็นคู่เอกรายการ ขึ้นต่อมงคลจากพี่หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ครับหัวหน้าค่ายมวย ของทางด้าน เป็นไทยนะครับ และก็ทางด้าน บอลน้ำเงินครับนะ ฟ้าสีทอง ป้องขวัญนรงค์ครับหัวหน้าคณะมวยครับขึ้นต่อมงคลให้กับนักมวย เดินทางมาถึงได้พักร่างกายฟื้นตัวพอดีครับมาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับนะนักมวยนะครับ ทั้งคู่นะครับเดินทางมาถึงแต่เมื่อวานแล้วนะครับวันนี้ก็เตรียมตัวจะชกเต็มที่เพื่อ ให้สมหวังกับการรอคอยของพี่น้องชาวอำเภอเกาะลันตาที่รอคอยการมาเยือนบ้านเกิดของทางด้านนักชกทางมุมแดงนะครับเปิดโอกาสให้ทางด้าน ฟ้าสีทองมาเยือนถึงถิ่นเกาะลันตานะครับตำบลสาดานจุดศูนย์กลางครับเจอกันครั้งนี้ยกที่หนึ่งครับ เราอ่ะ ขยับทักทายสวัสดีวันเด็กครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ของเดือนใหม่มกราคมนี้ เป็นไทยสิงห์ป่าดอง ขวาสีทองครับ ท่านได้สัมผัสทางด้านจอทีวีทั้งคู่ครับ คืนนี้ทางคณะกรรมการสถานศึกษา จับตัวไปเป็นไม้ดูครับนะ เบรกทักทายด้วย เท้าซ้ายเบรกไว้ครับ เป็นไทย เบรกด้วยเท้าซ้ายเพื่อทักทายสวัสดีเพื่อนมาเยือนครับสวัสดีภาษามวยครับต้องเตะกันนะ ขยับล่อรอครับ ยังไม่ฟังหมดเลยครับ ยังไม่มีอะไรฟังหมดเลยครับคุยเลยนะครับ เสียงบึ้มบึ้มตกใจหมดเลย ยังปกติอยู่ครับ แล้วก็ ขยับเท้าครับ ขยับเท้าเข้าหาเตะเข้าไปเป็นไทย ว้าสีทองนี่ รอดูอาการของเป็นไทยไปก่อน นะครับ ดูว่าสักขนาดไหน นะ โอ้โหครับ
ยังยกแรกๆของมวยคู่เอกนำรายการ ต่างฝ่ายต่างดูชั้นดูเชิง
ดาวรุ่งจากช่องเจ็ดสีครับมวยรุ่นร้อยแปดปอนด์นี่ได้แชมเปี้ยนครับเป็นไทย นะครับ แล้วก็ถีบซ้ายยันเอาไว้ นะ แล้วก็ นี่ยกที่หนึ่งครับ กำลังดูชั้นดูเชิง นะกำลังดูชั้นดูเชิง กรรมการชี้ขาดบนเวทีกรรมการกระจ่างศิริการครับกรรมการชี้ขาดบนเวทีนะครับ นะแล้วก็